สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะครับ มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชร อยู่กับคุณสมัยเชื้อทองหัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรสวัสดีครับคุณสมัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณสมัยจะนำเสนอเรื่องอะไรที่มันมีคุณค่าต่อ กำแพงเพชรและท่านผู้ชมทั้งหมดครับ
คือกำแพงเพชรเรานี่มีความสำคัญในสมัยสุโขทัยตรงนี้
ครับผม
ทีนี้ในศิลปะสุโขทัยนี่มันก็เขาแบ่งไว้สี่หมวด แต่หนึ่งในหมวดนั้นคือก็คือหมวดกำแพงเพชรหมวดสกุลช่างกำแพงเพชร
อืม พอมี มีอะไรบ้างพันพอไล่ได้ไหม
อ่า อ่าอย่างนี้ครับคือศิลปะสุโขทัยนี่แบ่งเป็นสี่หมวด
ครับผม
หมวดที่หนึ่งก็คือหมวดทั่วไป
หมดทั่วไป
หมวดทั่วไป
ไม่จัดเข้ากับใครไม่ได้
เขาจะเรียกว่าหมวดหมวดที่หนึ่งคือหน้านางคางอีก
อ๋อ
อ่าแบบนั้นที่เขาเรียกกันครับ
ครับผม เออเออ
อย่างหมวดที่สองก็หมวดกำแพงเพชรครับหมวดสกุลช่างกำแพงเพชร
หมดกำแพงเพชร เอา
คือลักษณะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับผม
จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรากำแพงเพชรเลยก็คือหน้าผากนี่จะกว้าง
ครับ
คางนี่จะเสี้ยมลงมาเป็นปุ่ม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าหมวดกำแพงเพชรจะพบเฉพาะท้องที่ในกำแพงเพชรเท่านั้น
อันนี้จะเป็นพระบูชาหรือพระประธาน
พระบูชาครับ
พระบูชานะแต่พระประธานตามวิหาร
ครับผม
ตามโบสถ์ทั่วๆไปเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ก็มีครับก็มี
มีเหมือนกันลักษณะเดียวกัน
อย่างที่อย่างที่บ้านโคนนะครับแต่จะจะมาในกำแพงเพชรแบบอยุธยาแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพระสมัยสุโขทัยก็จะเป็นหมวดกำแพงเพชร
อื
ครับผม
ม อย่างนี้เป็นปูนปั้น
ครับแล้วก็ หมวดที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
มันจะมีหมวดที่สาม
เอาหมวดที่สามอีก
หมวดที่สามนี่จะเป็นหมวด พุทธชินราช คือยุคปลายสุโขทัยแล้ว
อ๋อ
พุทธชินราชอย่างนู้นนะครับ
ครับผม
นิ้วพระหัตถ์นี่นิ้วมือนี่จะเท่ากันหมดเลย
อ๋อ อ๋อไม่เคยสังเกตนี่
แต่ที่หน้าอะไรต่างๆก็เหมือนสุโขทัยทั้งหมด
ครับ
แต่ สังเกตนะครับถ้าไปไหว้หลวงพ่อที่พิโลก
ครับ
อ่ะนิ้วพระหัตถ์ของท่านเนี่ยจะตรงกันหมดเลย
ก็
เท่า
ห้านิ้วเท่ากัน
เขาไม่เหมือนมือคนนะครับจะเท่ากันหมดเลยครับ
โอ้ไม่ไม่ได้สังเกตคนที่ไปต้องสังเกตท่านผู้ชมต้องไปสังเกตด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม อ่าแล้วก็หมวดที่สี่นี่เขาเรียกว่า หมวดวัดตะกวนแบบสุโขทัยก็คือแบบลังกา
อืม
จะองค์อ้วนๆแบบอินเดีย
ครับ
หน้ากลมๆแล้วก็เม็ดพระโศกใหญ่ๆมีทั้งปูนปั้นมีทั้งสำริดอันนี้สุโขทัยก็แบ่งเป็นสี่หมวด
ก็แสดงว่ากำแพงเพชรของเรานั้นไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
มีพุทธศิลป์ของตัวเองโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะครับแล้วอีกช่วงหนึ่งที่อยู่ในจารึกนะครับเขาเขาบอกว่า
ครับผม
สุโขทัยได้นิมนต์พระสังฆราชจากกำแพงเพชรไปสร้างวัดที่สุโขทัย วัดตะเถนครึ่งหนังนะครับ
โอ้
อ่าครับผมเนี่ย
ก็แสดงว่าแม้แต่สถาปัตยกรรมเรื่องการสร้างวัดก็เอาไปจากกำแพงเพชร
ก็ ครับผม ไปไปจากกำแพงเพชรครับ
นะครับอืม
คือในสุโขทัยนี่เมืองเราเป็นเมืองลูกหลวง
ครับผม
เป็นรัฐกันชนทางอยุธยา
อ่าอ่า
อ่า พอช่วงปลายๆนี้ก็ อยุธยาก็เข้มแข็งขึ้นมาจะมาตีสุโขทัย
อืม
ศิลปะช่วงนี้ก็ออกมาแบบ คือเป็นช่วงปลายของสุโขทัยแล้ว
ครับผมอ๋อ
ครับผม
อันนี้ อันนี้เต็มองค์
อันนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ
ครับผม
แบบกำแพงเพชร คือลักษณะทุกอย่างเหมือนสุโขทัยหมดของเรานะต่างกันที่หน้าอย่างเดียวพระพักตร์
ครับ
พระพักตร์ จะเสี้ยมลงครับจะหน้าแหลมพูดง่ายๆ
ครับนี่เปลวเปลวเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนเปลวเหมือนกันหมดครับเพราะว่าอยู่ในยุคของสุโขทัยครับผม
คล้ายกันเนาะคล้ายกันครับ พระพักตร์เหมือนกัน
พระพักตร์ต่างกันที่พระพักตร์ครับ
เอาอ่านเรื่องพระนะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมด
คือถ้าสุโขทัยจะเป็นหน้านางสวยงามเป็นรูปไก่
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าเป็นกำแพงเพชรนี่จะหน้าแหลมหน่อย
อืมเหมือนผู้ชาย
คือจะจะเลียวจะเลียวลงครับครับผม
อ่า นอกนั้นเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยครับก็จะทำเป็นปางมารวิชัยแบบนี้หรือว่าทำเป็นปางสมาธิก็ก็แล้วแต่ครับ
พุทธรูปเหล่านี้เราได้มาจากไหนครับ
อยู่ที่กำแพงเพชรครับ
อยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะ
ครับผมอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์เราได้
ก็ที่อยู่ในนะฮะอ๋อครับผม
ครับผมเก็บเก็บ แต่ส่วนใหญ่ท่านในกู่นั้นช่วงหนึ่งช่วงปีพศสองพันห้าร้อยแปด ตอนนั้นก็ยังไม่เจริญเต็มที่นะ
ครับครับ
มีทหารมี เราไม่ได้จะพูดอ่ะอ่าหน่วยงานเนี่ย
อ่า มีคนมาขุด
ที่วัดอาวาสเลยครับ สามรถยีมซีใหญ่ๆขุดขุดพระพุทธรูปไป
เอาพุทธรูปลักษณะนี้ไปนะฮะ
ครับผม ครับอ่า
เดี๋ยวนี้เลยไม่รู้ว่า
ไม่รู้ไปไหน
อยู่ไหนนะ
<laughs> ที่วัดอาวาสเยอะ
อ๋อ
อืม
เอาว่าน้อยแล้วว่า
อาวาสใหญ่ครับ
เอาว่าใหญ่นะครับครับผม
อืม คือวัดอาวาสน้อยกับวัดอาวาสใหญ่ก็จะสร้างคู่กัน
ครับผม
อาวาสน้อยก็ใหญ่มากนะครับถ้าเราเข้าไปดู
อยู่คนละซีกถนนก็เอง
ครับผมเนี่ยอยู่คนคือเขาอยู่ริมถนนพระร่วง
ครับผม
คือถนนพระร่วงนี่เป็นถนนสายแรกของประเทศไทย
ครับผม
ที่ ผ่านหน้าวัดอาวาสออกไปทางชางกวยชางลาวนะครับผม
อ๋อ ข้างหนึ่งข้างซ้ายนี่เป็นอาวาสใหญ่
ครับผม
ข้างขวานี่เป็นอาวาสน้อย
เป็นอาวาสน้อยครับผม
ใหญ่พอๆกันนะ
ใหญ่พอๆกันเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าปีนี้เราได้พัฒนาวัดอาวาสน้อยอ่ะก็ลักษณะไปเปิดดูเนี่ยเขาขุดแต่งครับฐานใหญ่มากเลยครับ
ครับผม
วัดอาวาสน้อย
เกือบเข้าสนามฟุตบอลเลยนะ
โอ้ประมาณนั้นครับใหญ่มากเลยครับ
ตรงนี้หลังจากที่ท่านเปิดนี้ในงานอนุรักษ์มรดกไทย
อนุรักษ์มรดกไทยครับคือจัดให้
ครับผม
คนทั่วไปหรือคนเมืองกำแพงเนี่ยได้รับรู้ว่าเรามีของดีคือมีพระพุทธรูปแบบกำแพงเพชรโดยเฉพาะครับ
คนกำแพงเพชรไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จัก ครับผมแต่
ต่อไป
รู้สึกว่าคนทั่วไปเขามาชื่นชมเยอะนะครับว่ากำแพงเพชรเรานี่มีศิลปะเป็นของตัวเอง
ครับ ครับผม
มาตั้งแต่สุโขทัยแล้ว
ครับ
ครับผม
ต่อไปจะเริ่มจากตรงไหนก่อนครับเนี่ย
ก็เริ่มจากพระพุทธรูปสกุลช่างกำแพงเพชรนี่ครับ
อ๋อครับผม
ก็คือลักษณะที่ผมบอกเมื่อกี้ จะมีลักษณะต่างกันที่พระพักตร์อย่างเดียวคือหน้าผากจะกว้าง
อืม
คางจะเรียวลงมา อันนี้คือเป็นพุทธลักษณะของศิลปะสุโขทัยแบบสกุลช่างกำแพงเพชร
พระศกนี่เหมือนกัน
อ่าเหมือนกันครับเหมือนกันเลย
ครับผม อันนี้เหมือนทรงเครื่องหน่อยๆด้วยนะเนี่ยนะ
อ่า อันนี้ไม่ทรงเครื่องครับเป็นนะครับผม
ไม่ทรงเครื่องใช่ไหมเป็นสังฆติธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาธรรมดาครับถ้าทรงเครื่องนี่จะมีเฉพาะช่วงอยุธยาครับ
ครับผม
อยุธยาจะนิยมทำพระทรงเครื่องมาก
นี่ก็จะเป็นพุทธรูปแท้ๆเลย
อันนี้เป็นพุทธรูปสุโขทัยแบบกำแพงเพชรแท้เลยครับ
ครับผม แต่เรายังไม่บอกได้ว่าพบที่ไหนใช่ไหมฮะพบที่วัดไหนเราไม่ทราบ
อ่าไม่ได้บอกครับ ครับครับอยู่ในกำแพงเพชรเรา
เพราะว่ามัน มั่วหมดเลย
ครับอันนี้เราดูสำริดมาแล้วมาดูลักษณะที่เป็นปูนปั้นนะครับก็เหมือนกับสำริดเหมือนกันแต่ก็ทำเป็นปูนปั้น
อืม
หน้าผากจะกว้างเหมือนกันและหน้าจะเรียวลงมาเหมือนกัน
อ๋อ
ตาจะเหลือบมองต่ำเห็นไหมครับอันนี้ชำรุดไปนะครับ
อันนี้คงเป็นพระประธานเนาะ
อันนี้คงเป็นพระพุทธรูปพระประธานครับ
พระประธานเนาะ
แต่เราได้ได้พบเฉพาะเศียร
ครับผมอ๋อองค์ก็ไม่เห็นแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่เห็น <laughs> ไม่มีองค์เลย
อ๋อครับผม
คือช่วงหนึ่งที่เมื่อก่อนท่านอาจารย์ประเสริฐบอกผมนะคุยกันเขาบอกว่า
ครับ
เมื่อก่อนไม่เขาไม่ทุบพระกันหรอก
ครับ
เผอิญ เขาไปหาพระพิมพ์กันนะ ไปเจออยู่ในเศียรอยู่ในอกบ้างทุบกันใหญ่เลยทีนี้
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็เลยหาพระเครื่องกัน
ครับผม หาพระหาพระพิมพ์กันครับ
อืมครับผม อ๋ออันนี้ก็ถือว่างดงามมากยิ่งใหญ่มากนะเนี่ย
เขาเรียกว่าพระพระกำแพงครับ
ครับผม
นอกจากพระพระพุทธรูปบูชาแล้วยังมีพระพิมพ์อีกนะฮะ
ครับ
มีกำแพงขยงมีกำแพงลีลาเนี่ยที่เขาพูดไปนะ
อ่า อ่า อ๋อสวยมากเลยครับ
คือ ศิลปะ ของกำแพงเพชรนี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในสุโขทัยเหมือนกัน
ครับ
ครับ อันนี้เป็นลักษณะพุทธรูปที่เราแยกมาว่า กำแพงเพชรยุคต้นกำแพงเพชรยุคกลางยุคปลายครับออกมาว่าเป็นลักษณะยังไงบ้างอย่างยุคต้นนี่ก็ จะหน้านางคางหยิกนะครับ
และช่วงกลางนะฮะ
อันนี้ช่วงกลางนี่จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากขึ้นคือ